สวัสดีค่ะณัฐการสมพรประเสริฐนะคะ ชื่อเล่นชื่อแนทค่ะ อายุ สามสิบหก นะคะสำหรับแบรนด์อาหารเสริมยูริเนี่ย ก็ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะออกผลิตภัณฑ์นี้มาเนี่ย ก็มีการทดสอบแล้วก็ศึกษาวิจัยกันค้นคว้ากันอย่างลึกซึ้งมากๆนะคะ วัตถุดิบเนี่ยประกอบไปด้วย สาม ตัวนะคะ ซึ่งพระเอกหลักเนี่ยจะชื่อว่า ดี เอ็น เอฟ สิบ หรือว่า Eatless Eatless เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ทำมาจากยีสต์ จุดเด่นของมันเลยดีกว่า ก็คือในเรื่องของกระบวนการผลิตนะคะ ที่มีสิทธิบัตรแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ได้รับรางวัลเยอะมากๆนะคะ ได้รับการยอมรับในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปนะคะ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น อเมริกา เกาหลีนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเจ๋งมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือมันมีการทดสอบนะคะ ทั้งในห้องแลบนะคะ แล้วก็ในหนู แล้วก็ในคนด้วยนะคะ ซึ่งจากกลุ่มทดสอบแล้วก็การทดลองทุกอย่าง แล้วก็มีการตีพิมพ์ในวารสารระดับโลกเนี่ยยืนยันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะคะ ว่าเจ้าวัตถุดิบตัวนี้ค่ะ มันทำให้เราสามารถที่จะอิ่มเร็วขึ้น ทานน้อยลงนะคะ ไม่ใช่บอกว่าไม่หิวนะคะ แต่มันทำให้เราทานในปริมาณที่เราสามารถที่จะจำกัดมันได้นะคะ คือในญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีหลักอันนึงที่บอกว่าเวลากินอาหารเนี่ยมันไม่ควรกินเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเรามักที่จะกินเกินร้อยไปเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าจะอิ่มเราก็ยังกินกันต่อนะคะ และถึงแม้ว่าจะกินอาหารคาวจนอิ่มเต็มที่แล้วเราก็ยังมีอีกกระเพาะนึงอาหารหวาน ซึ่งนั่นไม่จริงนะคะ นอกจากการที่เราทานน้อยลงทำให้แคลอรี่ในร่างกายน้อยลงก็จะผอมลงเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ ตัวที่มันเด็ดไปกว่านั้นนะคะ ก็คือ แม้ว่าเราจะทานเยอะนะคะ มันมีการทดสอบค่ะว่ามันสามารถที่จะช่วยลดการสะสมของไขมันด้วยนะคะ ไขมันในที่นี้ไม่ใช่แค่ไขมันในร่างกายในหน้าท้องในร่างกายเราเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงไขมันในเลือดด้วยนะคะ มีการทดสอบในหนูนะคะว่าหนู สาม กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกก็คือเป็นหนูที่กินอาหารปกติ กลุ่มที่สองคือกินอาหารไขมันสูงนะคะ กลุ่มที่สามคือกินอาหารไขมันสูง และก็กิน Eatless ร่วมด้วยนะคะ หรือ ดี เอ็น เอฟ สิบ ร่วมด้วยเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าผลกราฟออกมานะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าหนูที่กินอาหารไขมันสูงเนี่ยคือ ทั้งน้ำหนักในร่างกายไขมันในร่างกายแล้วก็ไขมันในเลือดเนี่ยมันพุ่งปี๊ดมากนะคะ แต่ว่าหนูที่กินอาหารไขมันสูงพร้อมร่วมด้วยกับ Eatless นะคะ หรือ ดี เอ็น เอฟ สิบ เนี่ย ปรากฏว่าไขมันในร่างกายในเลือดของมันเนี่ยสูงแค่เท่าๆกับหนูที่กินอาหารปกติเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคะ ก็แปลว่าถ้าเรายังอยากจะกินอาหารที่มันอ้วนๆ อย่างเช่น potato corner นะคะ พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ ไก่ทอด บอนชอน อะไรพวกนี้นะคะ เราก็ยังสามารถที่จะ enjoy eating ได้นะคะ เมื่อเรามีตัวช่วยอย่าง ยูริโซเอส นี่นะคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ คนไทยเราก็ติดหวานใช่ไหมคะ แนทเองก็เช่นกัน ก็คือชอบกินของหวาน ชอบกินขนมนะ แพนเค้ก fluffy แพนเค้กนะโห ทั้งกินทั้งทำเองสนุกมากเลยนะคะ รวมไปถึงพวกเค้ก ไอศครีม อะไรต่างๆ ทั้งชานมไข่มุกบิงซูนะคะ ของหวานประเทศไทยมันเยอะมากมายเจ้าตัวยูริโซเอสเนี่ยมันมีส่วนประกอบของสารสกัดจากใบหม่อนที่ไปด้วยช่วยลดการสะสมของน้ำตาลหรือแป้งด้วยนะคะ เจ้าแป้งหรือน้ำตาลเนี่ยตัวร้ายพอๆกันเลยนะคะ มันเหมือนกัน เจ้าตัวยูริโซเอสเนี่ยมันสามารถไปช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลและแป้งเข้าไปในเลือดของเราด้วยนะคะ ทำให้เหมาะกับคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานอยากที่จะ ลดปริมาณน้ำตาลที่เรากินเข้าไปให้น้อยลงด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่สามค่ะสุดท้ายเลยแต่ไม่ท้ายสุดก็คือ L-phenylalanine นะคะ เป็นกรดอะมิโนที่พบได้ในอัลมอนด์นะคะ สามารถช่วยในเรื่องของฮอร์โมนความสุขนะคะทำให้เราเนี่ย ไม่เครียดนะคะ แล้วก็นอนหลับสนิทสบายตลอดคืนนะคะ สามารถที่จะง่วงนอนเร็วขึ้น แล้วก็สมมติบางคนที่ชอบตื่นกลางคืนบ่อยๆเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะหลับลึกนะคะ แล้วก็ไม่ตื่นง่ายในระหว่างนอนหลับด้วยนะคะ เจ้าตัวยูริโซเอสเนี่ยครบจบในสูตรเดียวเลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับตัวยูริโซเอสเนี่ยนะคะ ผลิตในประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะคะ ในโรงงานที่มีมาตรฐานสูงมากๆ เป็น top three ในประเทศเกาหลีนะคะแนทเองก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมที่โรงงานด้วยตัวเอง ดูมาตรฐานอะไรต่างๆในการผลิตทำให้เกิดความมั่นใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะส่งมอบคุณค่านี้ค่ะ ให้กับคนไทยทุกคนนะคะ